สวัสดีครับนักเรียนก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ของครูแคร์นะครับ C H E M C A R E ครับ Chem Care พิมพ์เข้าไปเลยนะใน YouTube หรือนักเรียนสามารถกดติดตามได้ที่เพจ Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งนะครับ ครูก็จะมีข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเนื้อหารายวิชาเคมีมาให้นักเรียนได้รับชมรับฟังกัน สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่ สิบ แล้วนะ ถือว่า เราก็ค่อนข้างที่จะแบบมีหลายวิดีโอด้วยกันนะสำหรับเรื่องของกรดเบส และวันนี้เป็นตัวอย่างของการคำนวณพวกของกรดอ่อนเบสอ่อนนะครับว่า เมื่อมีโจทย์มาเนี่ยเราควรที่จะใช้สูตรไหนอะไรยังไงบ้าง จากคลิปที่แล้วเนี่ยถ้านักเรียนจำได้นะครับ ครูก็ได้สอนนักเรียนไปแล้วนะครับว่ากรดอ่อนมีทั้งหมด สาม สูตรเบสอ่อนมีทั้งหมด สาม สูตร ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่านักเรียนเนี่ยยังจำสูตรเหล่านี้ได้อีกไหม สำหรับตัวอย่างที่สามครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ กรดเบนโซอิกครับ เข้มข้น ศูนย์จุดสองห้า โมลต่อลิตร มีค่า เค เอ หกจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบห้า จงหาความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก เห็นไหมครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดมา มีค่า เค เอ มาให้ แล้วก็ให้หาความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก แน่นอนครับ มีอยู่หนึ่งสูตรใช่ไหม ก็คือความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก เท่ากับ รูท เค เอ คูณอยู่กับ ซี เอ ถูกไหมครับ แล้วนักเรียนก็แทนค่าได้เลยนะ อืม เค เอ นะครับ เท่ากับ หกจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบห้า สำหรับ ซี เอ คือความเข้มข้นของกรดเบนโซอิกนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ต่อไปครับ วิธีการคิดนะ ถ้าสมมุติว่าใครมีเครื่องคิดเลขก็จิ้มได้เลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ต้อง เอา ง่ายๆก่อนนะครับ เอา หกจุดห้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า ก่อน ว่าได้เท่าไหร่นะครับ อืม ก็ครูลองคูณดูแล้วนะ ก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็คูณ สิบ กำลังลบห้า เท่าเดิม เดี๋ยวขอเพิ่มกระดาษทดนิดนึงนะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บครับ ครูก็ขอปรับนิดนึงนะ เพราะว่า เลขยกกำลังนี้เป็น เป็นยกกำลังเลขคี่อยู่ใช่ไหม พอยกกำลังเลขคี่อยู่เนี่ยมันจะถอดรูทไม่ได้ ดังนั้นต้องมีการเลื่อนทศนิยมนะ จาก หนึ่งจุดหก นะ ครูเลื่อนทศนิยมไปหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบหก คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ถูกไหมครับ ดังนั้นถอดรูทมาครับ อะไรยกกำลังสองได้สิบหก ก็คือ สี่ ถูกไหม สี่ สี่ สิบหก แล้วก็ สิบ กำลังลบหก ถ้าถอดรูทสองออกมาก็จะเป็น สิบ กำลังลบสาม นะครับ หน่วยเป็นโมลาร์หรือว่าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเองนะครับ แต่ว่าปกติครูจะเขียนเป็น M ใหญ่นะ โอเค นี่คือโจทย์ข้อที่สามนะครับ ก็มีวิธีคิดแบบนี้เองครับ ไม่ยากเลย ต่อไปครับเรามาดูโจทย์ข้อที่สี่ต่อกันเลยนะสำหรับข้อที่สี่ครับสารละลาย เอ็น สอง เอช สี่ ศูนย์จุดสาม โมลต่อลิตร มีค่า เค บี ครับครูเหลือบไปเห็นคำว่าค่า เค บี แสดงว่าโจทย์ที่เขาให้มา เอ็น สอง เอช สี่ ตรงนี้มันคือ เบสอ่อน ถูกไหมดังนั้นตรงนี้ ศูนย์จุดสาม คือ ซี บี ครับ ตรงนี้เป็น เค บี แล้วให้หาความเข้มข้นของ โอ เอช ลบแน่นอนครับก็ใช้สูตรคล้ายกับข้อสามเลยแต่เปลี่ยนจาก เอช สาม โอ บวกเป็น โอ เอช ลบดังนั้นเขียนเลยครับความเข้มข้นของ โอ เอช ลบเท่ากับ root ซี บี คูณ เค บี ก็แทนค่าได้เลยนะครับแทนค่าได้เลย สำหรับ ซี บี นะครับก็คือ ศูนย์จุดสาม ถูกไหมครับ ซี บี คือ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ส่วนของ เค บี ก็คือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบเก้าครับ โอเคมาช่วยกันคูณหน่อย ศูนย์จุดสาม นะครับ คูณอยู่กับ สามจุดศูนย์ ศูนย์จุดสาม คูณ สามจุดศูนย์ ได้เท่าไหร่ได้ สามสามเก้า ได้ ศูนย์จุดเก้า คูณ สิบ กำลังลบเก้าใช่ไหมเลขยกกำลังยังเป็นเลขคี่อยู่ครับก็ทำยังไงครับ ครูขอเขียนมาฝั่งทางด้านขวานะ เลขคี่อยู่เราก็เลื่อนนะจาก ศูนย์จุดเก้า เป็น เก้า นะ เลื่อนจุดทศนิยมนะครับก็จะได้เป็น รูท เก้า คูณ สิบ กำลังลบสิบ ถูกไหม ถอดรูทเหมือนเดิมครับรูทเก้าก็คืออะไรครับรูทสองของเก้า ก็คือสามถูกไหมสิบกำลังลบสิบก็เหลือสิบกำลังลบห้าหน่วยเป็นโมลาร์เหมือนเดิมครับ ก็เสร็จแล้วนี่คือตัวอย่างโจทย์ของข้อที่สี่ครับ ไปต่อเลยนะไปต่อเลยนะครับสาม สี่นี้ไม่ยาก ต่อไปครับเรามาดูข้อที่ ห้ากันดีกว่าโอเคสำหรับข้อห้าเขาบอกว่าสารละลายกรด เอช เอ เขาก็ไม่บอกนะว่าเป็นกรดตัวไหนสมมุติว่าเป็น เอช เอ เข้มข้นสองโมลต่อลิตรก็คือ ซี เอ อีกแล้วถูกไหม แตกตัวเป็นไอออนได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับแสดงว่าเราต้องใช้สูตรที่มีเปอร์เซ็นต์ละและให้หา เอช สาม โอ บวก โอเคนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะมันมีเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมีอยู่สองสูตรถูกไหม ก็สูตรที่เกี่ยวข้องเป็นสูตรนี้หรือเปล่าครับนักเรียนลองช่วยพิจารณาให้หน่อย เปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยละการแตกตัว นะครับของกรดอ่อนตัวนี้เท่ากับ ความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกส่วนด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อนคูณหนึ่งร้อย ใช่สูตรนี้หรือเปล่า หรือหรือใครบอกเฮ้ยอีกสูตรหนึ่งหรือเปล่าครับครูแคร์ก็เปอร์เซ็นต์เท่ากับ root ซี เอ ส่วน เค เอ คูณหนึ่งร้อย แบบนี้หรือเปล่า อืม ไม่น่าจะใช่นะ ไม่มี เค เอ นะ ไม่มี เค เอ นะครับ โอเค ดังนั้นข้อนี้นะครับ ก็ใช้สูตรนี้แหละ ใช้สูตรนี้แหละนะ แทนค่าปกติเลยครับ ร้อยละการแตกตัวนะ เท่ากับความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก ก็แทนค่านะ เขาบอกมาแล้วนี่ว่าร้อยละ หนึ่งจุดห้า ก็ใส่เลยครับ หนึ่งจุดห้า พอเราใส่ หนึ่งจุดห้า เสร็จปุ๊บ เอช สาม โอ บวก เราก็คือสิ่งที่เราต้องการหาถูกไหม แล้วก็ติดตัวแปรไว้ครับ จากนั้นครับหารด้วย ซี เอ ครับ ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ สอง โมลาร์หรือว่า สอง โมลต่อลิตร แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย จากนั้นครับนักเรียนก็โยกย้ายซ้ายขวานะครับ ก็จะได้เป็น เอช สาม โอ บวก คือย้ายยังไงก็ได้ให้เหลือ เอช สาม โอ บวก อย่างเดียวนะ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้า คูณ สอง แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ลองดูว่าใช่หรือเปล่า นี่ครับ สอง ตรงนี้หารอยู่ก็ไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งร้อย ตรงนี้คูณอยู่ก็เอาไปหารนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สอง <coughs> ก็คือ สาม ใช่ไหม แล้วก็หาร หนึ่งร้อย ครับ สาม หาร หนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่ ได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม โมลาร์ หรือว่าโมลต่อลิตรนั่นเองนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่านักเรียนปกติถ้าเป็นกรดแก่เบสแก่แตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นกรดอ่อนแตกตัวได้เพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะถือว่าน้อยมากๆเลยนะ งั้นเราไปต่อข้อที่หกเลยครับนักเรียน สำหรับข้อที่หกนะ เดี๋ยวครูขอเพิ่มกระดาษทดหน่อยนะครับ ปุ๊บ มาเลย ข้อที่หก สารละลายกรด เอช เอฟ เข้มข้น สี่ โมลต่อลิตร โอเค ซี เอ ถูกไหม แตกตัวได้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาบ้างดีกว่านะ ตรงนี้เป็น ซี เอ แตกตัวได้ เอช สาม โอ บวก โอเค เราทราบความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก แล้วด้วย จงหาร้อยละการแตกตัว อืม ไม่เกี่ยวข้องกับค่า เค เอ เลยใช่ไหม ในเมื่อไม่เกี่ยวข้องกับค่า เค เอ ก็ ก็คิดว่าใช้สูตรเดิมถูกไหมครับ สูตรเดิมเมื่อกี้เลยของเราก็คือร้อยละการแตกตัวเท่ากับ ความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก หารด้วย ซี เอ คูณ หนึ่งร้อย แต่รอบนี้เราแทนค่าตรงๆเลยครับนักเรียน เอช สาม โอ บวก ของเราก็คือ สองจุดศูนย์ ถูกไหม แล้วก็ความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ สี่ คูณ หนึ่งร้อย โอ้โห อันนี้ชัดเจนครับ ง่าย สอง หาร สี่ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ ก็คือได้เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่าร้อยละ ห้าสิบ นะ โอ้ แตกตัวได้เยอะเลยนะ อันนี้ครูคิดโจทย์เองนะ แตกตัวได้เยอะมากครับ นี่จะเป็นวิธีการหาข้อที่หกนะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะ งั้น ต่อเลยนะ คิดว่าไม่น่าจะยากนะครับ มาดูข้อเจ็ดกับข้อแปดครับ ข้อเจ็ดนะครับ ถือว่าเป็นสารละลาย กรดอ่อน เขาบอกกรดอ่อนมา มีความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก เขาบอกความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกมาแล้ว แตกตัวได้ร้อยละหนึ่งโอ้ บอกเปอร์เซ็นต์มาด้วย จงหาความเข้มข้นเริ่มต้นของ เอช เอ ความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ ซี เอ ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เราใช้สูตรไหนครับนักเรียน ข้อนี้นะครับเราใช้สูตร <coughs> ร้อยละการแตกตัวนะครับ เท่ากับความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก ส่วนด้วย ซี เอ คูณหนึ่งร้อย แล้วเขาหาความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ ซี เอ นั่นเองครับ ดังนั้นที่เหลือเราแทนค่า แทนค่าไปให้หมดเลยให้เหลือ ซี เอ นะ อ่า เปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ ร้อยละหนึ่ง โอ้ ง่ายจังเลย เอช สาม โอ บวกครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ซี เอ ไม่ทราบ คูณหนึ่งร้อยใช่ไหม ขอ กั้นกระดาษทดก่อน จากนั้นครับ มาต่อฝั่งนี้นะ ครูก็เป็นยังไงครับ เอา ซี เอ เนี่ยมาไว้ฝั่งซ้ายใช่ไหม ซี เอ คูณหนึ่งก็ได้ ซี เอ ใช่ไหมครับ ดังนั้นจะได้เท่ากับ ซี เอ หรือว่าความเข้มข้นเริ่มต้นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คูณอยู่กับ หนึ่งร้อย นักเรียนน่าจะได้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คูณหนึ่งร้อย ครับ ว่าได้เท่าไหร่ คำตอบคือ ศูนย์จุด ห้า โมลาร์นั่นเอง หรือว่าโมลต่อลิตร หรือว่าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรก็ว่าไปนะครับ นี่เป็นเฉลยของข้อที่เจ็ด ต่อมาครับนักเรียนเรามาดูเฉลยของข้อที่แปดกันดีกว่านะครับ สำหรับข้อที่แปด สารละลาย เอ็น เอช สาม เข้มข้น สี่ โมลต่อลิตร แตกตัวให้ โอ เอช ลบ เมื่อแตกตัวให้ โอ เอช ลบ แสดงว่า เอ็น เอช สาม เป็นเบสอ่อน เอ้า ครูแคร์รู้ได้ไงเป็นเบสอ่อนนี่ไงครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกรดแก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่นี่เขาถามกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ แสดงว่าเป็นเบสอ่อนนะครับ ดังนั้นเข้มข้น สี่ โมลต่อลิตรตรงนี้เป็น ซี บี แตกตัวให้ โอ เอช ลบ ก็เป็นความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ อืม อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็สูตรที่เกี่ยวข้องก็มีแค่สูตรเดียวนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ ส่วนด้วย ซี บี คูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ แทนค่าปกตินะ โอ เอช ลบของเราเท่ากับ สอง อะไรอีกครับ ซี บี ของเราเท่ากับ สี่ คูณ หนึ่งร้อย อืม อืม ง่ายเลยครับ เหมือนคล้ายๆกับข้อไหนนะ ถูกไหมครับ ตอบเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นเฉลยข้อ เก้า ข้อ สิบ แล้วก็ข้อ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามใน อี พี ถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย